เฮ้ยปล่อยนะ เฮ้ยวาวา
พี่ว่า
วาวาวาเป็นอะไรหรือเปล่าวะวา วาตื่นสิวา
พี่ว่า
เขาอยู่นี่ไงทุกคนเขาอยู่นี่เองเขาอยู่นี่
มีใครเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ไปกัน อากาศดีมากเลยนะวาว
ว่าไงครับน้องๆ
ว่าไงครับน้องๆ
พาหมามาเดินเล่นเหรอ
ใช่แล้ว มานี่แล้ว
เฮ้ย
น่ารักจังเลย
ว่าไงหมาน้อย
พาหมามาเดินเล่น
แต่ใส่สายจูงเนี่ยนะ โอ้โหนี่มันทารุณกรรมสัตว์ชัดๆ
ใช่แบบนี้เราต้องปล่อยแล้วพี่ใช่แล้ว
นี่
เราควรทำไงนะ
การพาหมาเดินเล่นที่แท้จริงมันต้องอย่างนี้ไปเดินเล่น
ไปแล้ว
สี่แยกคือทางของเรา
เฮ้ยพี่วาววีว่ารีบไปตามคนนั้นเร็วเดี๋ยวจะโดนรถชนเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่พวกนายทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษทำไมก็ปล่อยสัตว์เป็นอิสระเนี่ยดีจะตายไป
ไปช่วยพี่เราจับเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมต้องไปช่วยอ่ะ ไร้สาระจริงนะ
ไปเรา หมาใครก็ไปจับเองสิครับ
ตามมานะ
โอ๊ย
พี่รับ
เฮ้ยปล่อยนะ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
ที่เธอก็ล้มอ่ะแค่นี้
นี่ไงวีว่าเจอคนนั้นแล้วเรารีบกลับไปหาพี่วากันเถอะไป เฮ้ยวาวา
นั่นพี่วานี่ พี่วา
วาวาวาเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
พี่วาพี่วาตื่นสิ
วา วาตื่นสิวา
พี่วาพี่วา
เป็นอะไรนะ
เขาอยู่นี่ไงทุก
พี่วาเป็นอะไร
ตื่นขึ้นมาสิเร็ว
คนเขาอยู่นี่เองเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ไงเขาอยู่นี่
วา วา วาวาตื่นสิ
พี่วา
วา วาอย่าเป็นอะไรนะ วาทำไงดีอะ
ทำไมพี่วาไม่หายใจ
วาวา
เฮ้ย
วาวา
นี่เราเป็นวิญญาณเหรอเนี่ย เราตายแล้วเหรอ เฮ้ย ทุกคน
วา
ไม่ได้ยินเขาเหรอ
อย่าเป็นอะไรนะวา
พี่วา
วาอย่าเป็นอะไร
ไม่เป็นไรนะพี่วาว
วีว่า วาวายังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยอ่ะวาจะเป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่วาวเดี๋ยวพี่วาวก็ฟื้นขึ้นมาเองพี่วาวแค่หลับเฉยๆอ่ะ อย่ามายุ่งกับพี่ของหนูนะ
ทำไมจะยุ่งไม่ได้แล้ว
ส่งคนนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมจะยุ่งไม่ได้อ่ะ
ใช่แล้วหาหมาเจอแล้วเหรอเนี่ยพากันมานั่งเล่นเนี่ย
ที่ร้องไห้นี่เพราะร้องคิดถึงหมาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย
พี่วาวต่อไปเนี้ยพี่วาวไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะเพราะหนูอ่ะจะปกป้องพี่วาวเอง พี่วาวคุณแม่คะพวกเราไม่ได้กินอะไรเลยนี่
<sighs> นี่ถ้าเกิดว่าวาอยู่ตรงนี้ด้วยก็คงจะดี ป่านนี้ก็คงนั่งกินขนมกับวีว่าด้วยกันสามคนแล้วอ่ะ อืม อร่อยจัง <sighs> เอ้า หายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังเต็มชิ้นอยู่เลย
ขนมมาแล้ว
ให้มันรู้หน้าที่หน่อย
หิวแล้วอ่ะ
โอ้ยจะปัด ว่าแต่วันนี้ไม่มีใครมาเล่นที่สวนให้แกล้งเลย
จริงด้วย
ของใครของมันดิเฮ้ย
ของเราจะหมดแล้วอ่ะ
อย่าเข้าใจไหมของใครของมันรู้ตัวมั่ง
ห่วงยังวะ
ให้มันรู้ของใครมันของใคร รสเดียวกันมะเนี่ย
มันต้องรสเดียวกันในซื้อมาเหมือนกันน่ะดูสีซองดิ
เอา เอาเฮ้ย แอบกินมะเนี่ย
บ้าเปล่าใครแอบกินเมื่อกี้จะกินไม่ให้กินเลยเนี่ย
แอบเอามืออ้อมมากิน
ตอนไหน
คืนเลย
ไม่ได้ เฮ้ยไม่ให้หรอก
เดี๋ยวชิมครับ
มันจะอิ่มได้ไงเรา
โอ้แล้วดูเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ทำไมซองขาดแบบนี้ล่ะ
โอ้โหลื้อหาดิ
โอ้
โห
ไม่ให้กินหรอก
มากินง่อยดิดูดิ
กำลังอร่อยเลย
เมื่อกี้ได้กินแค่สองสามชิ้นเองเนี่ย
ไม่หายไปแล้วอ่ะ
เนี่ยกินเร็วล้วงกินล้วงกินอยู่คนเดียวมันก็ต้องหมดดิ
ยังไม่ได้กินเลยบ้าเปล่าไม่ได้กินเลยเมื่อกี้
เนี่ยเมื่อกี้ก็กินถุงนี้หมดไปแล้วยังกินถุงนั้นหมดอีก ทำไมเป็นคนอย่างนี้เลย ไปซื้อมาคืนเลยไป
ซื้อมาเลยเหรอ
ไปซื้อมาคืนเลยไปเร็ว
เฮ้ยในกินก็ตาม
อร่อยจริงๆเลย สมน้ำหน้าสองคนนั้นอยากแกล้งน้องเราดีนักใช่ไหม ต้องโดนอย่างนี้แหละ
เฮ้ยนั่นไงสองคนอะเล่นอยู่อะ
ใช่อยู่สองคนเหมือนเดิม
เอาดิต้องแกล้งตรงไหนแล้ววะ
ใช่
ทำไงอะ
ไม่มีใครแกล้งสนุกแล้วสองคนนี้อีกแล้ว
ใช่แล้ว
สองคนนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย จะมาแกล้งว่ากับพี่วาอีก ได้อย่างนี้ต้องโดน
แล้วก็ไป
เฮ้ยเฮ้ยใครวะมันติดแล้วนะเฮ้ยอะไรเนี่ยไปเลยเนี่ยผมเห็นเลยอะไรเนี่ยเฮ้ยติดอยู่ อ๋อ ออกไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้แอบ
อะไรเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรอะ เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย
เมื่อกี้นี่มันอะไรวะ ไม่เห็น มีใครนี่
สมน้ำหน้า
ได้จะไปไหนเนี่ย
สองคนนั้นมาอีกแล้ว
ใช่ มองตาก็รู้ใจไม่ต้องพูดอะไรก็รู้กัน
ใช่ ไม่มีใครแกล้งสนุกเท่าสองคนนี้อีกแล้ว
วันเนี้ยเรายังไม่ได้แกล้งสองคนนี้เลยนะ
เออน่ะครั้งนี้มันต้องได้ดิ
ไปดิไปดิ
เฮ้ยตามมา
เอาดิ
พี่วาแกล้งหนูแรงๆแบบตอนนั้นหน่อยได้ไหมคะ
วีว่าพี่วาเขาไม่อยู่กับเราแล้ววีว่าลืมเหรอ แล้วก็วีว่าเนี่ยอย่าเล่นแรงสิเดี๋ยวก็ร่วงมาแบบตอนนั้นหรอกเล่นเบาๆ
น้องๆครับ
เฮ้ย ลงไปได้แล้วคนจะเล่นน่ะให้มันรู้ซะมั่งว่าสนามเด็กเล่นเนี้ยของใคร
ใช่
แต่นี่มันของส่วนรวมนะคะ อีกอย่างหนูมาก่อนนะครูสอนไว้ว่าเราต้องรู้จักรอคิว
ใช่
แล้วไงอ่ะ
ใครชื่อคิวอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูดมากเลยแล้วออกไปออกไปจะเล่น
ออกมาเร็วออกมาเร็ว
จะออกหรือไม่ออก
จอดดีๆออกเดินตาม
ไม่ พวกเรามาก่อนทำไมต้องลุกให้ด้วยอ่ะ
ใช่นะหนูมาก่อน
มาก่อนมาหลังมันสำคัญที่ไหนแล้ว
เฮ้ย จัดดิ
เฮ้ย
เด็กมันไม่ฟังอ่ะ
จะออกดีๆไหม
เฮ้ย
จะออกไหม
ยัง
จะออกไหม
วีว่า
ยอมหรือยัง
ไปกันเถอะเร็ว อย่าไปยุ่งกับคนพวกนี้เลย
ต้องให้สั่งสอน
เออ ก็รู้นี่
พูดดีๆไม่ฟังเด็กพวกนี้
โอ้มีความสุขจริงๆเลยแย่งเด็กเนี่ย
เฮ้ย
ฮิว
สองคนนี้จะมาแกล้งน้องกับพี่เราอีกแล้วใช่ไหม
นั่น สำเร็จจริงๆ
ได้
ภูมิใจจริง
ใช่แล้ว
มาหามหน่อย ช่วยหน่อย
ไม่ได้แกล้งน้องกับพี่เราหรอก
อาวีว่าเล่นได้แล้วเนี่ยนั่งเลยสองคนนั้นน่ะลุกออกไปแล้ว
ว่าแต่พี่วาวคะเห็นอย่างที่หนูเห็นไหมอะคะ
เห็นนะ เออแล้วว่าแต่เห็นอะไรเหรอ
เอ้าก็พี่ๆสองคนนั้นโดนเมื่อกี้อะคะอย่างกับโดนผีผลักแน่ น่ากลัว
จริงเหรอวีว่า เฮ้ยวีว่าแต่วีว่าพูดมาพี่ก็เริ่มกลัวตามแล้วเนี่ย โอ้ย
อีจะมาผลักเราด้วยเนี่ย
พี่วาวีว่า
เฮ้ยพี่วา
วีว่า
พี่วาวนี่พี่วานะคะทำไมไม่มาล่ะคะ มาเร็วมานี่ แล้วพี่วาหายไปไหนมาคะไปไหนมาเราทำไมไม่มาอยู่กับพวกเรา
เขาไม่ได้หายไปไหนสักหน่อย เขาอะก็อยู่กับทุกคนนั่นแหละ
ฮะ งั้นก็แปลว่าเรื่องแปลกทั้งวันวันเนี้ยเป็นฝีมือวาวาใช่ไหมอ่ะ
อืม
โอ้ย
แล้วพี่วาจะมาอยู่กับพวกเราแล้วใช่ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกวีว่า
พี่วาจะทิ้งพวกเราไปแล้วใช่ไหม
ใช่วาวาจะทิ้งพวกเราไปอีกแล้วเหรอ
มันหมดเวลาสำหรับพี่แล้ว ทั้งสองคนอะต้องดูแลกันและกัน แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะ ฝากดูแลป๊ากับแม่ด้วย แล้วก็วีว่าอย่าดื้อนะ รู้ไหม พี่ไปแล้วนะ
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ